ครับที่ได้รับอนุญาตพิเศษนะครับ สามารถออกมาได้นะครับทางกรรมการกลางจะบันทึกนะครับ การโชว์เชียร์เป็นวิดีโอไว้ให้นะครับ และจะอัพลง YouTube ให้นะครับ เหมือนทุกปีนะครับ
เอาละครับในสนามที่เห็นอยู่4 คูณ 100 เมตรป.2 ชายนะครับ กำลังเข้าสู่ ช่วงไม้ที่ 3 ครับ นำโด่งมาเป็นสีส้ม ตามมาด้วยสีชมพู ตามมาด้วยสีฟ้าและตามด้วยสีเขียว แต่ครับแต่ดูครับช่วง100 เมตรสุดท้ายให้ดีๆครับ จับตาดูให้ดีๆครับ ตีตื้นขึ้นมาแล้วครับสีเขียว สีเขียวตีตื้นขึ้นมาแล้ว
รุ่นเล็กครับ
เอาละครับ ส่งไม้กันเรียบร้อยแล้ว สีส้มนำโด่งมาครับ เอาเนี่ยครับสีเขียวครับสีเขียวครับ
โอ้ชมเรียงมองครับสีส้มสวมแล้วครับสวมสีส้มมาแล้วสีส้มลงมาด้านหลังด้วยมาแล้ว
โอ้โหเรียบร้อยครับนำโด่งเลย
ไปด้วยกันนะ
ม้วนเดียวจบ